สมเด็จเกศไชโย เกศชั้น ยุคต้น เนื้อเดียวกับ สมเด็จวัดระฆัง ยุคต้น ไม่ต้องพูดอะไรมากครับสมาชิก ของดีของแท้ไม่ต้องเอาสาธยายมากครับ ไร้สาระ เราเอาสาระของแท้ ที่ของเป็นจริงดีกว่าครับ ผมไม่ใช่เซียน ผมไม่ใช่ มาเฟีย เป็นคนคนหนึ่งที่มี วัด ระฆัง เกศไชโยแท้ ก็แค่เท่านั้นเองครับเพื่อนๆ พระแท้คนธรรมดา คนอื่นเขามองไม่มีความหมายแล้วครับ เพื่อนๆมีแต่กลุ่มพวกเรานี่แหละครับ กลุ่มอนุรักษ์ของแท้ แต่พวกอนุรักษ์ของเทียม มันมองเราบดจะเสียหายครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม